เรียบร้อย สูตรก็คือ นี่ คุณต้องแกะ regulator ตัวเก่าออกไอตัว linear เราใช้ switching ผมใช้ตัวนี้ ร่วมกับ มาปิดเครื่องก่อนชึบถ้าเกิดมันอย่างนี้นะครับตัวที่ติดมา มันจะเป็น linear ตัวนี้ เดี๋ยวแกะอันนี้ดู อันนี้คือผมเสียบเข้าไปแล้วนะ อันนี้เป็นปลั๊ก power อีกอันหนึ่งเป็นเสียง แล้วก็อันนี้เป็นไฟ 5 โวลต์ ปกติอะที่มันมาทีแรกเลยอะมันจะมี regulator ตัวหนึ่ง ชื่อว่า หาซากเจอป่าวะ ไม่น่าเจอวะไม่เจอ ไม่เจออยู่ตรงนี้ เนี่ย ตรงแดงๆเนี่ย 78M05 นะครับ เป็น linear ทีนี้ผมได้ต่อรัดข้ามแล้วก็ถอดมันออก เพราะว่าเผลอไปทำมันช็อตพัง ตอนแรกผมก็แก้โดยการเอา 7805 ใส่ แล้วก็ต่อเข้าไปตอนแรกมันจะฟังได้ แต่พอสักพักหนึ่งอ่ะ หมายถึงว่าเสียบไอตัว USB เพราะว่าไอ้นี่มันดึงไฟเยอะ แต่ถ้าฟังบลูทูธไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ใช้ regulator เดิมก็ได้ เสียงก็โอเค แต่ถ้าเสียบเจ้านี้เมื่อไหร่ปัญหาจะเกิด ผมก็เลยแก้โดยการใช้เป็น switching อย่างที่บอก อันนี้คือไฟที่มา 18 โวลต์ มาเข้า switching ตัวนี้ แล้วก็เข้าฟิลเตอร์ตัวนี้เหมือนที่ผมใส่ในรถยนต์เนี่ย B0505 S1W นี่นะครับ ทางเข้าก็จะเป็นเล็บดำไหมล่ะ 0 เป็นกาวนะฮะ กาว V in แล้วก็กาว V out นะครับ แบบนี้ ตรงนี้ก็เลยต้องตัดตรง คือถ้าจะมารัดข้างในมันไม่ได้ เพราะว่ามันใช้กาวร่วมตรงเนี้ย มันก็เลยต้องแยก แยกแล้วก็เอา 5 โวลต์เข้าตรงนี้เลย ก็จบไปครับสำหรับตัวนี้ เห็นหลายคนเขาบ่นว่าเสียงมันห่วย เสียงมันก็ดีถ้าไม่ใช้อันนี้นะครับ ใช้บลูทูธโอเค สวัสดีครับ